4EVE สังกัด XOXO Entertainment
ยินดีด้วยจริงๆนะครับกับเจ็ดสาวมหัศจรรย์ที่นับวันจะเปล่งประกายมากขึ้นครับพวกเธอคือ4EVE ครับนอกเหนือจากความสามารถและเสน่ห์ล้นเหลือของอาร์อายพันป้ายแฮนนาโจไมแล้วก็ตาหอมนะครับ สิ่งที่พวกเธอทั้งเจ็ดที่ทำให้เราเห็นก็คือ ความขยัน ความเป็นของพวกเธออีกครั้งหนึ่งครับ ต้องใช้คำนี้เลยครับ และแน่นอนนะครับ Best Girl Group of the Year ในปีนี้ รางวัลนี้ครับตกเป็นของพวกเธอ The Guitar Mag Award ปีนี้ครับ4EVE ยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งนะยินดีด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา 4EVE ค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทาง The Guitar Mag Awards มาก ๆ นะคะ ที่มอบรางวัลนี้ให้กับพวกเรานะคะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ 3 ที่พวกเราได้มีโอกาสมาร่วมงานนี้ค่ะ แล้วก็เป็นปีที่ 3 เช่นกันที่ได้มีโอกาสมารับรางวัลบนเวทีแห่งนี้ค่ะ ยินดีมาก ๆ แล้วก็ขอขอบคุณทางกรรมการทุกๆคนนะคะ รวมไปถึงผู้ใหญ่ทุกๆคนที่มองเห็นถึงคุณค่าของผลงานของพวกเรา แล้วก็ทำให้พวกเราได้รางวัลนี้มานะคะ รวมไปถึงขอบคุณคนทำเพลงทุกๆคน ผู้ที่อยู่เบื้องหลังของพวกเรา 4EVE และสิ่งสำคัญเลยค่ะ ขอบคุณ 4EVE ทุกคนนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนแล้วก็รอพวกเราก่อนนะคะ เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาพร้อมกับผลงาน แล้วก็ความตั้งใจของพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ Best Girl Group of the Year นะครับกับ 4EVE นั่นเองนะครับ โอ้โห
หรือว่าวาง
วางไว้ก็ได้แต่มันจะไม่ได้ยินเสียงเลย เขาบอกไม่ให้วางให้สูงไหม เห็นไหมอ่ะครับผมมาความรู้สึกได้รางวัลนี้ครับตัวแทน
ค่ะ ก็รู้สึกขอบคุณค่ะ แล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าการได้รับรางวัลอะไรแบบนี้มันทำให้พวกเราแบบมีกำลังใจที่จะทำผลงานดีๆออกมาอีกค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ
มีไฟในการทำงานต่อไปยังไงบ้างฮะอาไอ
อะไรนะคะ
มีไฟในการทำงาน
มีไฟให้แบบเราทำงานต่อไปยังไงได้บ้าง
ต่อไปยังไง
อ๋อโอเคค่ะ ก็มีไฟยังไงคือแค่เราแบบว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รับรางวัลในวันนี้ แค่เรามีชื่อชิงอะค่ะ เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยผลงานที่เราทำไปมันถูกมองเห็นนะ มีแบบว่ากรรมการหรือว่ามีคนดูทางบ้านที่กำลังให้กำลังใจเราอยู่ มันก็ทำให้เรามีกำลังใจในการทำงานต่อไปค่ะ
คุณอะไรแฟนๆหน่อยฮะ
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆ For I ทุกคนนะคะ ที่ฟังแล้วก็ support พวกเราเสมอมานะคะ ก็ ดีใจมากๆค่ะที่ยังมีคนรักแล้วก็เอ็นดูพวกเราแล้วก็ support พวกเราไปเรื่อยก็หวังว่าครอบครัวของเราจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
หลังจากนี้แฟนๆก็ลุ้นว่าจะมีซิงเกิลอะไรครับของ spoil นิดนึงผลงานอะไรฮะหลังจากนี้นิดนึง มีไหมมีไหมฝากติดตาม
มีอ่ะ
มีแน่นอน
มีแน่นอนยังเป็นนักร้องกันอยู่
มีแน่นอน เย
ยังปล่อยเพ้ลงใหม่แน่นอน
ต้องบอกก่อนว่าที่หายไปอ่ะ เราเตรียมตัวกันอยู่
อ่า
แล้วเราจะกลับมาแบบเซอร์ไพรส์แน่นอน
เออ
เซอร์ไพรส์
โอเคประมาณนี้โอเคครับเรียบร้อยครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค โอเคพักก่อนครับบ๊ายบายทุกคน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
โดดเลย
ขอบคุณนะคะ